ขั้นแรกก็ล้างก่อนเด้อ ใส่น้ำบักนาวล้าง มันจั่งบ่คาว
ล้างตะไคร้พร้อมบ่
ล้างตะไคร้จ้ะ เริ่มแรกก็คั่นตะไคร้ก่อน คั่นตะไคร้แล้วก็มาเอาบักนาวบีบล้างต่อ มันจั่งสิเฮ็ดให้หอยบ่คาว มีดก็คมๆ เด้อจ้ะ บีบลงไป บีบลงไปอีก
ปานนี้ใส่หยังอีก
อันนี้ก็ล้างก่อนนะ ล้างน้ำบักนาวก่อน อย่าว่ากันเด้อ เฮ็ดกินเองเด้อ บ่ได้เฮ็ดขายเด้อจ้ะ
เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮา
เฮ็ดแบบบ้านๆ กินเอง ก็เลยบ่ได้ใส่ถุงมงถุงมือดอก นี่เฮ็ดกินกันเองจ้ะ พี่น้อง
อันนี้คั้นล้างบ่
จ้า อันนี้คั้นล้างบักนาว เลยจ้า วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆ แกะออกจากหน่วย แล้วก็มาย่องใบตะไคร้ ย่องใบตะไคร้แล้วก็ล้างน้ำออก แล้วก็ตามด้วยน้ำบักนาว มาบีบบักนาวหน่วยใส่ แล้วก็คั้นเลยจ้ะ คั้นล้างให้มันบ่คาว มันสิบ่คาว มันสิบ่มื่น อันนี้บ่ต้องว่ากันเด้อจ้าเด้อ อันนี้เฮ็ดกินพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ใส่ถุงมือ บ่ได้คัดกรองหยังดอก บ่มีดอกโควิด อันนี้ไปล้างน้ำเปล่าบัดนี้ ติดตามกันต่อเด้อจ้า บัดนี้ขั้นตอนต่อไปปรุงเครื่องจ้า พริกป่น มาตามด้วยผงปรุงรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ผู้ใดมักแซ่บก็ใส่หลายๆ ข้าวคั่วเด้อจ้า ตามด้วยน้ำปลา มะนาวเด้อจ้า บัดนี้ นี่มะนาวบีบจ้า ผู้ใดมักส้มก็ใส่ส้มเนาะ ผู้ใดบ่มักก็เอาพอดีพองาม จ้า ใส่แล้วแล้วบัดนี้ เราก็จะทำการคน คนให้มันเข้ากันเนาะจ้าเนาะ เข้ากันแล้วก็สิซิม
ลาบหอยปัง โอ้เป็นตากินแท้แพ้ที่นี่
อ๋อบ่ว่าแล้วเนาะเป็นตากิน
เข้าเมนูกับแกล้มเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดยามแลงพร้อมเบียร์เย็นๆแซ่บ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมติดตามนำเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่
กดติดตาม
กดติดตามกินอยู่อย่างไทย อันนี้ก็สิใส่ ผัก ลงไปอันนี้ผักแพรวเด้อจ้ะนี่ ผู้ใดมักก็ใส่บ่มักก็บ่ใส่แต่ว่าอันนี้สิบ่ใส่เด้อจ้ะเพราะว่าบ่กิน <coughs> โคนมันนะ อันนี้ก็ซิมเนาะจ้ะเนาะเอาซิม ด้วยแก้ว แซ่บ แต่ว่าก็สิใส่น้ำปลาจักหน่อยก่อนนะเด้อ แก้วแก้ว เยี่ยม แซ่บ ขาดส่งไปหน้อยนึง
เมนูก้อยบักหอยปังเด้อจ้า
ก้อยหอยบ้านเฮามาซิมใหม่บาด
ซิมซิมซิม มาซิมเบิ่งดู
แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแก้ว เยี่ยม ก้อยไปหอยไปแล้วใส่เครื่องปรุงไปแล้วก็สิก้อยเอาสตอลง นี่จ้ะแล้วก็คนมันนี่ แซ่บบัดนี้ เบิ่ง
มาซิมเบิ่งซิมเบิ่ง วันสิแซ่บขนาดใด
ลวกสตอเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ เอาคำใหญ่ๆ แจ๋วพี่น้องแซ่บสตอก็กรอบหอยก็กรอบ เอา อีกจะคำใหญ่ๆเนาะบัดนี้นะ ใส่ทัพพี่บ่เนี่ยบัดนี้ แจ๋วครับ แซ่บ เดี๋ยวเยี่ยมเลยเยี่ยม เฮ็ดเองแซ่บเอง
กุ้งมั่ง
เอาบัดนี้สิตักใส่จานเลยบัดนี้จ้า
อาหารพื้นบ้าน พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟแล้วกับเบียร์เย็นๆ
พร้อมเสิร์ฟ บ้านเฮาเนาะหากินง่ายพี่น้องหากินง่าย มีหยังก็กินอันนั้นล่ะ บ่ต้องไปตลาดตะลีอยู่ในช่วงโควิดกักโต พุ่นน่ะลงทงลงท่าหาปูหาปลากิน บ่ได้ใส่แมสยาก บ่ต้องไปตลาดตะลีเนาะพี่น้องเนาะจัดไป
คือบ่เอาปลากระแยงนั่น
จัดไปพี่น้องจัดไป ฝากไลค์ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆของเฮานี่ล่ะพี่น้อง อีสานพื้นบ้านเฮา
หอยเด้อจ้าเด้อกับเบียร์เย็นๆอากาศก็ดีเด้อพี่น้องฝนกำลังสิตกเอามาเริ่ม สิสดคำใหญ่ๆเด้อบัดนี้เด้อ หยังมาแซ่บโพดแซ่บใหญ่ แซ่บครับพี่น้องแซ่บเป็นจังไง
เมนูหยังล่ะนี่หึ
เด้อ
เมนูหยังนี่
ใส่สตอนำเด้อจ้าก้อยหอยปังจ้า อาหารอีสาน
พร้อมกินกับเบียร์เย็นๆ
ต้องกิน พอผักเข้าไป แซ่บ มันจะน่าย มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อจ้า ช่วงโควิด กินอยู่อย่างไทยเด้อจ้าช่องนั้น ฝากติดตามนำแน่เด้อจ้า อันนี้ก็สดอีกนะคำใหญ่ๆ แซ่บพี่น้อง แซ่บเป็นตาหน่าย ใส่ไปพัก อันนี้แอมสตอนะสตอเพิ่งแอมใส่นั่นนี่แล้ว อันเบิ่งใกล้ๆพี่น้องนี่สตอเม็ดใหญ่ๆงามๆ แซ่บ อันนี้ก็สิสดคำใหญ่ๆอีก แซ่บนะ ผักแพรวแล้วพี่น้อง แซ่บ อากาศบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะอีสาน ยามแลง ฝนก็ตก อากาศก็ดี อันมื้อใดสิไปเคียนอยู่ สิไปสอนกุ้งน่ะเว้าเรื่องฝนฝนก็มาพอดีพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ต้องย้านดอกเนาะเฮาอยู่ในฮ่มเฮาอยู่ในบ้านบ่เป็นหยัง นั่งกินสบายใจได้ บ่ต้องห่วงเด้อโควิดบ่มีหรอกจ้า